นั่งอ่ะนั่งดีๆนั่งดีๆอันไหนไหนนั่งไหนอ่ะ ไหนไหนมา ไหนไหนมานี่มา ไหนไหนให้เขาดูโดราเอมอนก่อนโดราเอมอนน้อยของมิมิเนี่ยมา ให้เขาดูละดูดูโดราเอมอนหน่อยเร็วๆไม่ไปโดนเลยมามา ไหนดูไหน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 โดราเอมอนเป็นยังไงนะ โอ้ยโอ้ยทิ้งตัวอันไหนไหนไหนอันไหนไหนไหนอันไหนไหนไหนโอ้ยโอ้ยกลายร่างเป็นของเหลว ทำไมเป็นเงี้ยอุ้ยทำไมเป็นเงี้ยอื้อ อื้อ มันก็ต้องต้องขืนตัวมันแกล้งหมีอ่ะเนี่ยโดราเอมอนน้อย ตัวทำให้หน่อยนะทำให้หน่อยมามามาจุ๊บให้พี่ตาเขาไอ้จ๋าเล่นเอามาจุ๊บมาจุ๊บมาจุ๊บให้ไอ้จ๋าที่เล่นไหน ฮะโดราเอมอนน้อยตอนนี้กลายร่างเป็นโดราเอมอนน้อยค่ะ โดราเอมอนน้อยก็เลยจะเป็นสภาพอย่างนี้ละค่ะ กระเป๋าก็มีแล้วค่ะกระเป๋ากระเป๋านิดนึง มีกระเป๋าอยู่ค่ะ คาดพุงไม่ได้ค่ะเพราะว่าพุงมันใหญ่ค่ะใช่ไหม คาดพุงไม่ได้นะคะพุงมันใหญ่มากๆเลยนะคะ ใหญ่มากๆเลยนะคะ กลายร่างเป็นของเหลวไปแล้วหนึ่งดูสิ ดูสภาพ กลายร่างเป็นของเหลวไปเรียบร้อยแล้วค่ะ อืม อืม เกินไปเนาะเกินปุยมุยค่ะว่าโอ๊ยเกินปุยมุยเกินปุยมุยน่ารักเกินปุยมุยไปเนาะเกินปุยมุยไปเนาะ อืม อยากบีบให้ตัวแตกอยากบีบให้ตัวแตกตัวแตกทำไงฮะตัวแตกกุ้งแตกทำยังไงเนี่ย ตัวแตกขึ้นมาทำไงมีก็จะแบบโอ๊ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วแอนนี่ ตัวแตกไปแล้วค่ะทำยังไงดีนะหาแอนนี่ตัวใหม่ได้ไหมคะ มันก็จะแบบไม่มีแล้วค่ะ มีแค่ตัวเดียวในโลกค่ะ ได้ไหม มันก็จะมีตัวเดียวในโลกแค่นั้นแหละค่ะมันไม่มีใครเป็นแล้วล่ะค่ะ ก็มีแค่แอนนี่นี่หนูเจนี่ อืม อืมอืมทำไมแบบ เดี๋ยว เดี๋ยว เออ โอ้ มันก็เกินไปดูอือหือเหลวอีกแล้วค่ะวันเนี้ย เหลวไปแล้วอ่ะอืมโอ้สลบสลายสลบสลายอืมหอมอืมชื่นใจให้พี่ทาเขาดูก่อนชื่นใจให้พี่ทาเขาดูก่อน นี่โอ้โห หนักไหมเนี่ยเนี่ยอุ้มอุ้มนานๆไม่ได้นะหนักไหมเนี่ยเนี่ยดู เหลวไปแล้วหนึ่งดูอืม อืม หนักกี่โลเนี่ยรู้ไหมเนี่ยว่ากี่โลเนี่ยฮะ รู้ไหมเนี่ยว่าตัวเอง <laughs> รู้รู้ไหมว่ามันหนักหนักมากนะอ้วน น่ะข้อแขนมีเริ่มเมื่อยแล้วเนี่ย โอเคพอแค่นี้ละค่ะไม่ไหวแล้วค่ะอุ้มไม่ไหวแล้วพอเร็วพอเร็ว ดูดู เป็นของเร็วสภาพเป็นของเร็วพอแล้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 ว พอ พอ อีกหมู